สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่กันทุกคนนะคะ วันนี้ก็ จะมาอวยพรปีใหม่กันเนาะ สิ้นปีเก่าเริ่มปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ อ่าทุกๆคนนะคะ ขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปรวยๆเฮงๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะก็แค่แวะมาอวยพรก่อนไปทำงานก็ไม่มีวันหยุดนะคะทำงานเหมือนเดิม ก็ อยากจะส่งคำอวยพรนี้ให้ทุกๆทุกคนนะคะ อ่า สิ่งไหนผิดพลาดประการใดในปีเก่าก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่มีเวลา เข้าไปฟังเพลงเพื่อนๆเลยก็ต้องขออภัยด้วยเช่นกัน เพราะว่ากลับมาก็ดึกแล้วเนาะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ บางทีก็ลงเพลงเอาไว้ แล้วก็ ค่ำๆก็ถึงจะเข้ามาแวะดูแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าน้อยกันนะคะถ้าไม่ได้เข้าไปฟังไม่ได้ยิงนะคะ ไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรเลยนะคะก็ ยัง รักคิดถึงเพื่อนๆเหมือนเดิม รักในเสียงเพลงเหมือนเดิมขอบคุณมิตรภาพดีๆที่ให้กันมาตลอดนะคะขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้มีความสุข ขอให้ รวยๆเฮงๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนากันทุกคนนะคะ ก็ดูแลสุขภาพช่วงนี้โควิด ก็ระบาดเช่นกันเนาะทางนี้ก็เหมือนกันนะคะระบาดเหมือนกันก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะคะ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านมา ก็เริ่มต้นใหม่กันเนาะ สิ่งเก่าๆก็ให้มันผ่านไป รับแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณใน มิตรไมตรีขอบคุณมิตรภาพขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะคะ ที่ ให้การต้อนรับแล้วก็ชอบในผลงานเพลงแล้วก็ แวะมาติดตามชื่นชอบกันนะคะ ขอสัญญาค่ะเดี๋ยวมีเวลาจะแวะให้แวะเข้าไปฟังเพลงเพื่อนๆทุกทุกทุกคนนะคะ อาจจะช้านิดนึงนะ แต่ก็จะแวะไปให้ครบทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year กันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ขอตัวไปทำงานก่อนนะเดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวจะแวะมาใหม่นะคะ สร้างปีใหม่ให้เป็นปีของเรา ปัญหาหนักเบาให้มีแรงรับได้ สำหรับอายที่ใจเฝ้ารอ ส่งสอคอสอใส่ซองบ่ไหว ขอเพียงแต่อายมีฮักมั่นใจ เจอหน้ายิ้มให้ก็สุขใจตลอดปี นิดนึงเนาะ ร้องไม่ได้แต่ก็ นิดนึงนิดนึง ลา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  ลา ลาลาลา ลา ลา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  บ๊ายบายค่ะ หนาวแล้วหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะ